สวัสดีค่ะ คุณป้าพามาดู เขาปล่อยน้ำเข้านานะคะ มาดูนกปากห่างค่ะนี่ค่ะ หากินนะคะ หากินอยู่ในนานะคะ หาหอยปูปลาค่ะ เพราะว่าปล่อยน้ำเข้ามาในนาแล้วค่ะ ต้นข้าวเริ่มโตนะคะ ต้นข้าวเริ่มโต ปล่อยน้ำมาต้นข้าวก็ น้ำก็ไม่มิดยอดข้าวละค่ะ นี่ค่ะ ป้าพามาดูนะคะนี่ นกปากห่างหากินนะคะ ในนานะคะนี่ค่ะ เสียงนกเขาก็ร้องกันนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่ๆ ต้นข้าวเพิ่งจะเริ่มโตมานะคะ เขาก็เลยปล่อยน้ำมา เลี้ยงต้นข้าวนะคะ เพื่อจะไม่ให้ดินแห้งนะคะ นี่ค่ะ นาบางคูรัฐนะคะ อยู่อำเภอบางบัวทองค่ะ นนทบุรีนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเขาหาปูปลาหาหอยกันใหญ่เลยค่ะ นกปากห่างนะคะ ทุ่งนานี้กว้างนะคะ มองเลยน้องนู้น สวยๆ แต่นกเขาจะอยู่กลุ่มตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเขาจะอยู่กลุ่มกันตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยคุณป้ามาส่อง <laughs> ป้าสุขมาส่องดูนะคะ ร่มรื่นวิวธรรมชาติสวยมากค่ะ มาดูกันค่ะ ทุ่งนานะคะ นู่น เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เอ้ยเขาร้องอ่ะ เขาเริ่มร้องอ่ะนะคะเนี่ย อันนี้กระแตแต้แวดนะเขาร้องอ่ะกระแตแต้แวดร้องนะคะ นกปากห่าง เขาจะไม่ร้องนะคะ เขาจะยืนกันนิ่ง นู่นก็มีค่ะ นู่น สวยๆสวยๆเขาจะเดินไปร้องไปนะคะแต่นกปากห่างเนี่ยเขาจะไม่ร้องนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าสุขพามาดูวิวสวยๆค่ะ